ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย และนี่ก็คือสาวกของเหล่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เฮ้ ว้าวว้าว ขอเสียงปรบมือดังๆกับเหล่าแฟนๆปีศาจแดงด้วย สุดยอดขอบคุณมากๆสาวกปีศาจแดงตัวจริงเสียงจริงนะครับโอ้โห
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณจริงๆ
คือต้องบอกว่านี่เป็นแค่ เป็นแบบเสี้ยวใน 14 ล้านคนของแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในประเทศไทยนะพี่แอนดี้คือเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเอง
โอ้โห
แค่เสี้ยวหนึ่งยังขนาดนี้นะโอ้โห
อลังการงานสร้างมากเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตครับวันนี้ต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะครับเริ่มต้นกันเลยที่คุณปอนทฤษฎี
ถูกต้อง
ครับ
คนต่อไปหนุ่มหล่อกับเราแล้วคุณเคนภูมิภูมิค่ะ
คุณพอลเทเลอร์
คุณโตสาวิตรี
และคุณไบรท์วิทเว ขอเสียงปรบมือดังๆกับสาวกปีศาจแดงทั้งหมดเลยได้ไหมครับช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย โอ้โหวันนี้ขอบคุณก่อนเลยขอบคุณ
ขอบคุณมากมากค่ะ
แทนทรูวิชั่นมากๆที่วันนี้เนี่ยมาร่วมกันโชว์ความเป็นเลือดสีแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
คือแต่ละคนเนี่ยทราบมาว่าเป็นแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันทั้งนั้นเลย ต้องบอกว่าเป็นแฟนระดับซุปเปอร์สตาร์นั้นเลย
ตัวแท้เลยล่ะ
ก่อนอื่นแน่นอนเลยค่ะยุ้ยขออนุญาตถามก่อนเลยนะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ช่อง MUTV นั้นจะมาอยู่หน้าจอ True Vision ค่ะ
ช่อง 119 อ่ะ
ใช่แล้ววันนี้ด้วย
คงไม่ต้องถามหรอกว่าทุกคนติดกันอยู่แล้วนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเราทุกคนแฟนไทยทุกคนที่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จะได้มีช่องแล้วอ่ะ ของเรากันเองตลอด 24 ชั่วโมง คุณปอก่อนเลยถามคุณปอก่อน
ถามผมใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมจะบอกว่า เมื่อก่อนอยากดูอ่ะแต่มันหาดูยาก
ใช่ไหม
มีบ้างก็ไม่มีบ้าง
เออ
แต่ครั้งนี้ผมขอบอกจริงว่าสำหรับผมที่เป็นคนที่เชียร์แมนยูมานานมากนะครับ
ครับ
ผมดีใจมาก เพราะว่าผมจะได้ดูมันเต็มๆสักทีแล้ว24 ชั่วโมงในเรื่องของเรื่องอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วคือถ้ามาทางทรูก็ชัดด้วย
ครับ
เราจะได้เห็นหมดทุกอย่างนะครับว่านักเตะนอกจากซ้อมเขาทำอะไรบ้าง
อืม
เห็นไลฟ์สไตล์ของเขาด้วยผมดีใจมากผมไม่รู้จะพูดยังไง
เหมือนน้ำตาจะคลอเบ้านะ
จริงๆผม หายอยากพอดีครับหายอยากเลยครับ
หายอยากเลยนะ
หายอยาก
24 ชั่วโมงนะแต่ห้ามเลทละครนะดูเสร็จต้องรีบไปทำงานต่อ <laughs> อ่ะตามต่อคุณเคนครับ
ครับผม
วันนี้อย่างที่เราทราบกันดีวันนี้เนี่ยคุณเคนก็
ฮะ
ทราบข่าวกันมาว่า
ครับ
สีแดงตลอด
โอ้โห
ใส่บอลลงสนามก็สีแดง
ครับ
วันนี้รู้สึกไงครับว่าวันนี้คนไทยทุกคนมี MUTV True Vision 119
คือผมเนี่ยชอบมากถ้าใครได้ตามอินสตาแกรมผมเนี่ยจะรู้เลยว่าแบบผมนี่ ตัวจริงเลย <laughs> ก็อยากรู้แบบจริงๆก็อยากรู้แบบนักเตะเขามีประวัติยังไงบ้าง
นะ ครับ
ทำอะไรกันบ้างซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยก็เขามีให้ดูหมดเลยทั้งประวัตินักเตะเก่าๆนักเตะใหม่ๆครับผมก็ดีครับได้ศึกษาหาความรู้ไปด้วยครับผม
นะเห็นไหมไม่ใช่ว่าเล่นอย่างเดียวเราก็ต้องรู้ history ประวัติของความเป็นมาของเขาบ้างก็จะดี
ค่ะ
นะครับมาตามไปถึงคุณ นี่เลยครับสาวสวยของเราคนนี้นะครับพอลล่า ของเรานะครับถามคุณพอลล่าดีกว่าว่าวันนี้นะครับแน่นอนเรื่องของ social network อะไรคุณพอลล่านี่ตามตลอด Instagram นี่คนตามกันเพียบเลยวันนี้เนี่ยนอกจาก True Vision 119 ของเราแล้วเรายังมีแอปพลิเคชันตัวใหม่ล่าสุดนะฮะสำหรับสมาชิกทุกคนนะฮะคุณสามารถดูฟุตบอลโดยเฉพาะ Manchester United เนี่ยนะฮะ24 ชั่วโมงเลยทุกที่ anywhere any place
Anywhere anytime
any place that's the name of the applications แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า True Visions นะฮะ Anywhere รู้สึกยังไงครับ
เราว่าก็ดีแหละเพราะตอนนี้ทุกคนก็ออนไลน์ตลอดเวลามี
ครับ
ทุกคนก็ออนไลน์ตลอดเวลามีเหมือนกับว่าติดตามกันได้เรื่อยๆ
ครับผม
แล้วเพราะว่าเรื่องช่องนี้เพราะว่าแฟนๆทุกคนต้องดีใจมากๆอย่างเช่นที่ปอเขาก็พูดเมื่อกี้เนี่ยทุกอย่างเหมือนกันเลยส่วนมากเราทำงานบางทีเวลามัน
มัน
อาจจะไม่ตรงแมทอาจจะแบบทำงานอยู่หรืออะไรเนี้ยอาจจะพลาดบ้างตอนนี้ไม่มีพลาดแล้ว24
ไม่ตรง ครับ
ชั่วโมงแล้วอีกอย่างนึงบางทีเราก็อยากรู้เหมือนรู้ลึกถึงแบบพวกนักบอลที่เราชอบกันก็จะได้เห็นเยอะขึ้นบทสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเราว่า
นะ นะ และยิ่งกว่านั้นเนี่ยมันจะมีบทเขาเรียกว่ามันมีแบบว่าแนวประมาณ teasing อ่ะคือจะมีการแกล้งนักบอลอะไรเงี้ยคือเรามีหมดนะฮะดูได้ทุกรูปแบบทุกรูปมุม
ใช่ ค่ะ
นะฮะที่คุณอยากจะเห็นในอีกรูปแบบหนึ่งของการใส่เสื้อบอลแล้วแล้วก็ใส่เสื้อธรรมดาจะเป็นยังไงชีวิตของเขานะครับคุณโบครับ เป็นยังไงครับ นักบอลตัวจริงของเราอีกคนหนึ่งที่ชอบมากเลยใช่ไหมครับฟุตบอลเนี่ย
ค่ะ ก็ชอบค่ะ แล้วโบว่าโบพูดแทนแฟนๆฟุตบอลโดยเฉพาะชาวแมนยูได้เลยนะคะว่าดีใจมากๆที่มีช่องใหม่ๆดีๆแบบนี้เกิดขึ้น เพราะว่า 24 ชั่วโมงคือไม่ต้องนอนกันเลย ดูได้ตลอดได้ทั้งวันทั้งคืน คือเสพบอลกันได้อย่างเต็มอิ่มเต็มที่ แล้วก็อย่างที่พี่แอนนี่บอกไปมี True Vision Anywhere ก็คือดูได้ทุกที่คือชีวิตเราปกตินี่คือ
ครับ ใช่แล้ว
on the go ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรรถติดอะไรเงี้ยแอบเปิดไม่ต้องดูก็ได้ฟังอย่างเดียวก็ได้
ถูกต้อง นี่
เสพได้ทุกเมื่อคือบอกว่าถูกใจทุกคนแน่นอน
อ่าค่ะอ่ะแล้วทางคุณไบรท์อะคะ
นะ คุณไบร์ทครับ
ครับผมก็ดีใจมากครับเพราะว่าทาง True Vision ใช่ไหมครับผมไบร์ทนี่ก็ที่บ้านก็ติด True อยู่แล้ว และยังมีช่องดีๆอย่างนี้ขึ้นมาอีกMUTV ใช่ไหมครับผมก็เหมือนไบร์ทเนี่ยก็สาวกแมนยูก็จะติดตามข่าวสาร ปกติจะหาข่าวสารทางเว็บไซต์หรือว่าอะไรอย่างนี้ ตอนนี้มีช่องแล้ว โอ้โห 24 ชั่วโมงอีก เต็มอิ่มเลยฮะ
คราวนี้ไปเล่
<laughs> สุดยอด
นคอนเสิร์ตรออยู่หลังเวทีก็สามารถดูได้ด้วยเหมือนกัน
ดูได้ตลอดเลย
นะครับยินดีด้วยยินดีสำหรับนี่เป็นแค่สาวกเป็นแค่ตัวแทนของคนทั้งประเทศนะครับที่
ครับผม
ใช่ค่ะ
ออกมาพูดถึงความรู้สึกตรงนี้นะครับอ่ะยุ้ยครับวันนี้ผมต้องบอกว่าปลาบปลื้มมากที่วันนี้ได้เห็นเพื่อนๆพี่ๆนะฮะในวงการบันเทิงของเราเนี่ยวันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับเรานะในการเปิดตัวแถลงข่าวและซึ่งวันนี้เป็นวันแรกด้วย
ถูกต้อง
9 กรกฎาคมนะครับที่วันนี้
ค่ะ
MUTV True Vision ช่อง 119 นั้นคนไทยจะได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของกันแล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะ กลับไปก็เปิดดูได้เลยนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ทั้ง 5 ท่านกับเรานะคะ คุณปอทฤษฎีคุณเคนภูมิภูมิ คุณพอลล่าเทเลอร์ คุณโบสาวิตรี และคุณไบร์ทวิชเวทค่ะสำหรับการพูดคุยในครั้งนี้นะคะ
ส่งเสียงมาหน่อยแล้ว
ส่งเสียงหน่อยเร็ว
โยโยโย เอาละมาถึงช่วงนี้เป็นช่วงท้ายกันแล้วเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะฮะเซเลบทั้ง5นะครับอยู่บนเวทีก่อนเดี๋ยวเรา
ค่ะ เดี๋ยวยังอยู่กับเราก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญถ่ายภาพนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณอนัทเมฆไพบูลย์วัฒนานะคะ กรรมการ True Vision Group ค่ะ
และขอเรียนเชิญครับคุณองค์อาจประภากมลนะครับผมรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสาย Commercial ครับ
ค่ะ คุณสุดสิทธิ์ชลศึกค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด True Vision